ติดตามข่าวเรื่องตรวจสอบรายชื่อเข้าสอบซ่อม ภาคการศึกษาที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับ STOU News ค่ะ STOU News เกาะติดตามความเคลื่อนไหวการทำงานของฝ่ายจัดสอบ สำนักทะเบียนและวัดผล มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เรื่องการประกาศรายชื่อนักศึกษาที่เข้าสอบซ่อม มีทั้งการจัดสอบด้วยระบบออนไลน์และสนามสอบค่ะ โดยทางหัวหน้าหน่วยประเมินผลข้อมูลจัดสอบ ฝ่ายจัดสอบสำนักทะเบียนและวัดผล คุณอัมพรสิริรุ่งพันธ์ ดำเนินการรวบรวมข้อมูลของนักศึกษาที่ลงทะเบียนสอบซ่อม ภาคการศึกษาที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรรุ่นที่ หนึ่งศูนย์เก้า รหัส หกสองสอง จำนวน ห้าหมื่นแปดร้อยยี่สิบหก คนชุด จากการตรวจสอบมียอดนักศึกษาที่ลงทะเบียนสอบซ่อมทั้งหมดจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย คน โดยแบ่งนักศึกษาแสดงความจำนงไม่เข้าสอบออนไลน์จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน ส่วนนักศึกษาที่ไม่ได้แจ้งความจำนงต่อทางมหาวิทยาลัย ตามกำหนดเวลาจะถูกจัดให้ไปสอบออนไลน์โดยอัตโนมัติค่ะ จึงทำให้มียอดนักศึกษาที่ต้องการสอบออนไลน์จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ คน นักศึกษาที่เลือกการสอบออนไลน์มากที่สุดคือ จังหวัดกรุงเทพมหานครจำนวน สามพันสิบหก คน จังหวัดนนทบุรีจำนวน แปดร้อยเก้าสิบสอง คน และจังหวัดชลบุรีจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบหก คน
มหาวิทยาลัยที่จะจัดสอบด้วยรูปแบบการสอบออนไลน์นะคะ การสอบออนไลน์ของเราก็จะมีนักศึกษาที่แสดงความจำนงเข้ามาสอบการสอบออนไลน์มีทั่วประเทศเลยนะคะ มีทุกพื้นที่ทุกจังหวัดสำหรับการจัดสอบของสนามสอบของเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ มีทั่วประเทศ แปดสิบเก้า สนามสอบนะคะ ในส่วนของสนามสอบที่เป็นเรือนจำก็จะเป็นจำนวน แปดสิบ กว่าสนามสอบนะคะ
นักศึกษาสามารถตรวจสอบรายชื่อและสนามสอบภาคการศึกษาที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรรุ่นที่ หนึ่งศูนย์เก้า รหัส หกสองสอง โดยเข้าไปที่หน้าเว็บหลักของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เลื่อนมาดูที่หัวข้อข่าวบริการนักศึกษา เลือกคลิกที่กำหนดการสอบและสนามสอบรายบุคคล จะปรากฏลิงก์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท stou ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เว็บไซต์ สแลช เอ็กแซม สแลช ล็อกอิน อันเดอร์สกอร์ หนึ่งหนึ่ง ดอท เอ เอส พี เอ็กซ์ ให้กรอกเลขประจำตัวนักศึกษา หรือเลขประจำตัวผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรจำนวน สิบ หลักค่ะ จะปรากฏชื่อของนักศึกษาที่สอบ สนามสอบ ชุดวิชาที่สอบ และวันเวลาที่สอบค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์สารสนเทศ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าศูนย์สี่ เจ็ดเจ็ดแปดแปด หรือฝ่ายจัดสอบ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าศูนย์สี่ เจ็ดสองห้าห้า ถึง ห้าแปด ในเวลาราชการค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจาก STOU News ผ่านทาง Facebook STOU Channel แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เปิดความรู้ดูที่นี่ สร้างสรรค์สิ่งดีสถานีมสธ
นักศึกษาสามารถติดตามรับชมรายการเพื่อการศึกษา รายการส่งเสริมในชุดวิชาต่างๆ ได้ทางสถานี STOU Channel จานดำ พี เอส ไอ สองสี่ห้า จานแดง True Vision หนึ่งเก้าเก้า หรือผ่านช่องทาง YouTube STOU Channel อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจาก STOU News ผ่านทาง Facebook STOU Channel
รู้รักรับผิดชอบ คุณธรรมประจำใจ ทุกทุกทิศประเทศไทย ด้วยสื่อทางไกล มสธ.